อ่ะยังอยู่ค่ายสล็อต PG นะครับผม อยู่ในเกมนะฮะ Crypto Gold นะครับผมไม่รู้จะอ่านถูกหรือเปล่านะฮะมาดูกันครับหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะผม scatter ก็สี่ตัวนะฮะลงตรงไหนก็ได้นะครับผมเหมือนเดิมครับไปดูนะครับ bet ห้าบาทครับเนี่ยกด bet ห้าบาทเลยนะครับผม bet ขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทนะเอาใจลงทุนน้อยนะครับผม bet สูงสุดนะฮะ อ่าสี่ร้อยบาทนะครับผมเฮียจะเริ่มจาก bet ห้าบาทก่อนนะฮะไปครับไปดูนะครับผมวันนี้เฮียพกเครดิตมา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทกับอีกหกสิบสตางค์เลขสวยนะฮะไปฮะไปดูนะครับ ไปครับไปเรื่อยๆนะฮะ Crypto Gold นะครับผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะ มาโอ้โหครับเป็นไงครับแม่ เอมันหรือเปล่าโอ้โห นะครับ bet ห้าบาทครับผม ไปครับเรื่อยๆครับ แม่หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะฮะชมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผม ส่วนอายุเยอะก็เล่นได้เลยฮะใครอยากเล่นก็ตามลิงก์ด้านล่างของเฮียนะฮะอ่าไปดูได้เลยครับผมเฮียฝากขอฝาก อ่าช่องเฮียเก้าสอนบาร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ เฟซบุ๊ก นะครับผมช่องเฮียเก้าสอนบาร์อีกเช่นเคยนะผมอ่าเข้าไปกดติดตามเฮียได้เลยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับผมเฮียจะเล่นให้ดูนะฮะทุกเกมครับแนะนำเฮียได้นะครับผมจะให้เล่นเกมไหนนะฮะแนะนำเฮียมาได้นะผมเฮียจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันเข้าไหมมันแตกไหมนะฮะหรือใครมีสูตรมีอะไรก็บอกเฮียได้นะเดี๋ยวเฮียจัดให้ครับผมอ่าเฮียจะทำตามให้เลยนะครับว่า อยากรู้ว่าสูตรเนี่ยมันจริงไหมเฮียมันเข้าจริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมแนะนำเฮียมาได้ครับเฮียจะเล่นให้ดูนะครับ ไปครับกดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับผม เกมนี้ก็มีสมาชิกแนะนำมานะครับว่า อ่าแตกครับแตกแตกแตกเยอะครับเขาบอกอย่างนี้นะครับผมเฮียก็เลยพกเครดิตมาแค่ สองพัน นะเพราะเฮียก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะฮะเกมนี้นะครับผมมาเล่นให้สมาชิกดูนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับผม มาดูนะครับ มาดูมามาไหมมามาด้วยนะครับผมโอ้ยต่อนะครับแยกมาแยกมาด้วยนะครับมาดูกันครับ bet ห้าบาทนะครับผมโอ้โหน้อยเดียวครับมาอีกหรือเปล่ามานะครับผม มาดูกันโอ้โหยี่สิบหกครับผมมา bet ห้าบาทนะฮะถ้า bet แพงกว่านี้ก็หรูเหลืองนะครับผม มาดิโอ้โหเสียดายฮะลงมาหกสิบสี่บาทนะครับไปฮะกดไปเรื่อยนะครับผม มามามาดูกัน โอ้ยเหลืองอร่ามนะ Crypto Gold นะผมเกมนี้นะฮะหน้าตาเกมจะประมาณนี้นะครับผม bet ขั้นต่ำนะฮะเว็บนี้นะฮะแค่หนึ่งบาทนะครับผมเอาใจคนทุนน้อยนะฮะใครทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะผม เล่นได้นะฮะ มาแล้วครับมาหรือเปล่าไม่มานะก็กดไปเรื่อยครับผมก็ยังไม่ขาดทุนนะฮะ ก็ยังไม่ขาดทุนนะตอนนี้ก็กดไปแล้วนะสามนาทีก็ยังไม่เข้านะครับผมไอ้เริ่ม bet สิบบาทยี่สิบบาทขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าเอาทุนเยอะๆหน่อยครับอาจจะเข้านะฮะอ่า bet สิบบาทครับไปไปเรื่อยครับผมหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะฮะเกมครับแคปโตโกโอ้โหคิงไม่มาครับ กดไปเรื่อยนะฮะส่วนใครที่ชอบเฮียฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะเฮียได้ทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผม อ่ามาครับเอมันเปล่าเอมันโอ้ย ไม่เข้านะฮะแหม มันสรุปว่ามาจริงหรือเปล่าให้ลูกค้าบอกว่ามานะครับเกมนี้นะฮะเขาบอกว่าแตกแตกเยอะมากนะครับผมอ่าถ้าแตกแตกเยอะมากนะฮะไปครับ bet สามสิบนะครับผม กดไปเรื่อยๆโอ้ยนี่ฮะ scatter นะผมอยู่ช่องไหนก็ได้นะฮะอ่าค่ายสล็อต PG ผม scatter นี่จะอยู่ช่องไหนก็ได้นะครับอ่าขอแค่ว่ามาสี่ตัวนะผมถ้ามาสี่ตัวนะฮะคุณได้เข้า free game แน่นอนครับผมอ่า bet สามสิบนะฮะไปดูกันครับผมเฮียจะกดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าไม่เข้าเฮียก็จะซื้อ free game ให้ดูนะครับผมอ่า สิบเออมาอยู่เว้ย มา คิว ไม่มานะครับ กดไปกดไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะฮะ จังนะผม กดหยุดบ้างอะไรบ้างฮะเอ้ามาครับ กดหยุดบ้างอะไรบ้างเอาวะมาแล้วครับผม โอ้โหจะต่อยให้เฮียหรือเปล่าฮะแม่ต่อนะครับผมร้อยเก้าสิบสองบาทนะฮะเขาบอกว่ามานะครับเกมนี้นะครับมาจริงหรือเปล่ามาดูอีกครับผมสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะไปสามสิบแล้วผมมาดูนะครับไม่หรือเปล่าไม่มานะผมโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะถือว่าโอเคนะผมถือว่าคุ้มนะฮะเอากดไปครับถือว่าตอนนี้บวกนะครับบวกเล็กน้อยฮะเพราะ bet สูงนะฮะเงี้ยกด bet สูงนะ bet สามสิบนะครับผม ลูกค้าบอกนะครับว่ามานะครับถ้าแตกแตกเยอะครับประมาณนี้นะครับผมเห็นลูกค้าว่าแตกแตกเยอะครับ มาหรือเปล่าฮะจะแตกให้เฮียหรือเปล่าเฮียก็อยากรู้เหมือนกันครับ อ่ามาดูกันครับว่ามันจะโอ้โหสั่นนะฮะเรียบร้อยฮะสั่นแล้วไม่มาแน่นอนครับ กดไปเรื่อยครับ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วนะห้านาทีนะผมส่วนใครที่อยากจะเล่นฮะ อ่าตามลิงก์ด้านล่างเลยครับไปสมัครได้เลยนะครับผม การันตีเรื่องความมั่นคงแน่นอนครับไม่มีโกงแน่นอนนะฮะ ไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมอ่ามั่นคงแน่นอนฮะถอนไวนะครับผมอ่าถอนไวฮะเติมไวถอนไวแน่นอนครับไม่มีตุกติกนะฮะตุ๊บตับฮะถ้าตุกติกครับผม <laughs> ถ้าตุกติกตุ๊บตับได้เลยครับผมอ่า ไม่มีตุกติกแน่นอนฮะ ส่วนใครที่อยากจะเล่นนะไปแต่เกมนี้ชื่อเกม Crypto Gold นะครับผมค่ายสล็อต PG นะฮะ แต่สมาชิกบอกว่าถ้าแตกแตกเยอะครับผมเกมนี้ นะบอกว่าแตกแตกเยอะนะฮะเกมนี้นะฮะถ้าใครอยากไปเล่นไปลองไปเล่นได้เลยนะครับผมเฮียอาจจะกดไม่แตกเพราะว่าดวงอาจจะไม่ไม่ดีหรือเปล่านะวันนี้นะครับผมเฮียก็ไม่รู้นะฮะแต่อาจดวงสมาชิกอาจจะดีก็ได้นะครับผมอาจจะดีก็ได้นะฮะแหมไม่มานะครับโอ้โหเหลืองอร่ามครับผม แม่โอ้โหนะฮะ Crypto Gold นะครับผม <coughs> เฮียออกกินน้ำแป๊บนึงนะครับผม อืมนะฮะชุ่มคอนะครับผม ห <laughs> วานเจี๊ยบนะ <laughs> โอ้โหครับไปกันไปเรื่อยครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะผมหกนาทีนะฮะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะซื้อ free game นะผมเดี๋ยวจะซื้อให้ดูครับ free game ที่ซื้อให้ดูแน่นอนฮะแต่นี่มันยังไม่เข้านะกดไปเรื่อยมันก็ยังไม่เข้านะผม เดี๋ยวจะกดไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันใกล้จะถึงเวลาลงของเฮียนะเฮียก็มาแนะนำเกมไปด้วยนะครับผมพูดไปด้วยนะฮะพูดไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งนะฮะ <laughs> เหมือนรถขายโอ่งโอ้โหนะฮะมามาครับผม มาสิครับแม่ไม่มานะฮะ bet สามสิบครับเดี๋ยวเฮียซื้อดูครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาซื้อของเฮียนะครับผมมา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 โอ้โหสั่นแล้วมามามาดิครับก็มาดิครับสองร้อยบาทครับผมมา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  <laughs> มาโอ้โหหกสิบหกบาทนะครับมามามา <laughs> โอ้โหนะเอาฮาเอาฮาครับผม มาครับมา เออแม่สี่ร้อยบาทครับโอเคถือไม่ขาดทุนครับผมยังไม่ขาดทุนละเอ้ามาแล้วครับผมจะมาอีกเปล่าครับแหม่มครับ แหม่มมารวยครับรวยนะนะแหม่มมานะฮะแหม่มมารวยครับผมโอ้โห โอ้ยเกลือ นะครับโอ้โหแหม่ไม่มานะแต่ใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวจะซื้อ free game ให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะอัตราการจ่ายถือว่าสูงนะฮะเกมนี้อัตราการจ่ายสูงนะฮะถือว่าอัตราการจ่ายนี่สูงมากนะครับผมเกมนี้นะครับ อ่า free game อาจจะเข้ายากนะฮะแต่ว่า อัตราการจ่ายของเกมนี้สูงถือว่าสูงเลยครับผมเห็นที่เห็นเข้ามานะฮะถือว่าสูงเลยนะฮะเอามาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับต่อช็อตด้วยครับ มาอ่าต่อดูครับผม มาหรือเปล่าเข้าตัวอะไรให้เฮียแม่ นิดเดียวครับตัวไม่แพงนะครับผม โอ้โหเอามาครับผมยังมาอยู่นะฮะ โอ้โหครับผม จะแตกหรือเปล่านะฮะเอามาครับผมยังได้ไหมฮะ แม่ กดไปเรื่อยฮะ ก็ยังไม่เข้านะผมก็กดไปเรื่อยนะฮะ มาครับกดไปเรื่อยครับผม อ่ายังอยู่นะยังได้อยู่นะอัตราการจ่ายถือว่าสูงมากนะผมเกมนี้ อัตราการจ่ายถือว่าสูงมากครับเกมนี้นะครับเอายังไม่หยุดนะครับผมแมวนี่ก็ผ่านไปแล้วแปดนาทีนะฮะ ยักษ์มาหรือเปล่ามาครับผมเป็นไงฮะ อ่านะฮะแคปโตโกนะครับผมมาดูครับหนักแน่นอนฮะช็อตนี้ หนักแน่นอนครับผมหนักแน่นอนนะหนัก แน่นอนครับผมเป็นไงฮะร้อยเก้าสิบแปดบาทครับผมก็ถือว่าโอเคนะเกมนี้ถือว่าโอเคมากตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะเฮียบวกมาแล้วเกือบหกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมถือว่าเฮียบวกนะครับตอนนี้บวกมาแล้วหกร้อยนะฮะ อ่าเกือบหกเกือบหกร้อยนะผมไม่ไม่ใช่หกไม่ใช่หกร้อยเกือบหกร้อยนะครับเอ้าเป็นไงครับมาครับเริ่มมาให้เฮียเห็นแล้วนะครับ อ่าต่อครับผม ต่อนะฮะไป ไปเลยยาวๆสาดยาวๆพ่อหนุ่มน้อยมามามานะโอ้โหบวกแล้วนะครับผมตอนนี้เฮียบวกมาหกร้อยกว่าบาทแล้วนะ หกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมโอ้โหเจ็บคอฮะ น้ำน้ำน้ำมะนาวต้องเข้านะจังหวะนี้นะน้ำมะนาวต้องเข้านะเฮียเจ็บคอเสียบคอมากเลยฮะ ไปครับกดไปเรื่อยๆนะครับผมเกมนะฮะแคปโตโกนะครับผม สมาชิกแนะนำเฮียมานะครับว่าถ้ามันแตกแตกเยอะครับเฮียเฮียลองไปเล่นให้ดูหน่อยครับเฮียก็จัดไปฮะอ่าเฮียจัดให้ฮะอยากให้เฮียเล่นให้ดูเฮียจัดให้ครับผมไม่ยากฮะ ไม่ยากครับผมเป็นไงฮะแคปโตโกนะครับผม ส่วนเว็บนะฮะ Fox แปดเก้านะครับผมไปได้เลยฮะตามลิงก์นั่นแหละเป็นไงครับหนักหนักหนักแน่นอนฮะหนักแน่นอนครับผมแปดร้อยสิบบาทนะฮะโอ้โหเป็นไงครับแคปโตโกนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ Fox แปดเก้านะครับผม ใครที่ชอบเฮียฝากกดติดตามฝากกด subscribe กระดิ่งให้เฮียนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะครับ ไปครับกดไปเรื่อยๆครับตอนนี้เฮียบวกมาแล้ว หนึ่งพัน กว่าบาทนะเฮียเลิกก็ได้นะผมเฮียจะเลิกก็ได้นะฮะอ่ะ เฮียจะซื้อ free game ให้ท่านดูนะครับอ่ะไปดูครับว่า free game เฮียจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทเกือบห้าร้อยนะครับอ่าเฮีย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 บวกมา หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวเฮียจะซื้อ free game ให้ดูว่าหน้าตา free game ประมาณไหนนะฮะแต่จะซื้อ bet ไม่สูงมากนะครับเพราะว่าทุนตอนนี้เฮียบวกแล้วเฮียจะซื้อ bet ไม่ไม่สูงมากนะครับเอา bet ห้าบาทพอครับ อ่า bet ห้าบาทก็ซื้อ free game หมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะมาดูนะครับตอนนี้เฮียบวกมาแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วนะครับผมตอนนี้เฮียบวกมา หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วนะฮะถือว่าบวกนะครับผมเฮียจะเลิกก็ได้นะฮะ อ่าแต่ขอถ้าบวกขนาดนี้เฮียแนะนำให้เลิกนะครับอ่าแล้วค่อยเล่นวันใหม่นะผม เงินทองไม่ได้หากันง่ายๆนะครับกดไปเรื่อยฮะดูไปเรื่อยไม่ใช่กดไปเรื่อยนะครับผม มาดูกันมาดูนะฮะกดไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นห้าบาทนะฮะถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรให้เฮียก็จะลงนะเฮียก็จะปิดคลิปแล้วถือว่าเฮียบวกมา หนึ่งพัน บาทนะครับผมตอนนี้อ่าเฮียพกเครดิตมาเก้าร้อยเอฟ หนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทนะตอนนี้ เฮียบวกมาแล้วนะครับอ่า บวกมา หนึ่งพัน กว่าบาทนะฮะ ถ้าไม่เข้าเฮียก็จะปิดคลิปนะผมถือว่าเกมนี้โอเคนะฮะถือว่าสมาชิกแนะนำเฮียมาก็ว่าโอเคฮะเกมนี้นะฮะใครอยากจะเล่นนะครับผม ใครอยากจะเล่นนะฮะ ไปได้เลยครับแคปโตโกนะครับค่ายสล็อต PG นะฮะอ่าอีกสามวงล้อนะครับผมเข้าถ้าเข้าก็ดีไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับเอ้า ไม่จะเข้าเฮียหรือเปล่า โอ้โหถูกตัวน้อยฮะแหมไม่แพงครับผมเก้าบาทเองฮะ เอ้ยมันตัวคูณมีตัวคูณนี่หว่าโอ้โหโทษทีไอ้เฮียไม่เห็นนะโทษโทษทีครับผม อีกสองวงล้อครับไอ้ครับดูกัน มาดูนะครับอีกสองวงล้อนะครับผม มาครับมาเอามาฮะ มาครับผม เอ้าเป็นไงฮะเป็นไงครับผมรู้เหลืองแน่นอนฮะช็อตนี้นะครับ คูณสิบเอ็ดแล้วนะครับผม หกสิบเป็นไงฮะ bet ห้าบาทครับผมนี่ bet ห้าบาทนะครับนี่ bet ห้าบาทนะครับเป็นไงครับบวกแปดร้อยกว่าบาทฮะเฮียได้กำไรนะฮะเฮียได้กำไรเฮียเลิกครับผมจบคลิปนี้เฮียเลิกนะฮะอ่าตอนนี้เฮียบวกมาแล้วนะฮะเกือบสองพันนะครับผม bet ห้าบาทก็บวกได้นะฮะเป็นไงครับเฮียบอกแล้วว่ามันแตกแตกหนักนะครับผมไม่ใช่เฮียครับลูกค้าครับอ่าสมาชิกนะครับผมบอกว่าแตกแตกหนักนะฮะ